สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็เป็น EP ที่ 52 นะครับ EP ที่ 52 วันนี้ผมจะมาแนะนำแชร์ความรู้ข้อมูลเกี่ยวกับของเล่นสังกะสีนะครับ วันนี้เป็นเจ้านี่นะครับ Ice Cream Vendor นะครับ หน้ากล่องเขาก็จะใช้สกรีนปั๊มมาแบบนี้นะครับ มันจะไม่ค่อยชัดนะ ตัวนี้มันไม่ค่อยชัดนะ แต่ก็ยังเห็นอยู่นะครับ ว่า <coughs> ปั๊มว่า Ice Cream Vendor นะครับ VENDOR นะครับไม่ได้อ่านว่า Vendor นะครับ อ่านว่า Vendor นะครับ ออกเสียงนะครับ ก็ถ้าอยู่ในกล่องมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ผมยังไม่ได้เอาออกมานะ เดี๋ยวเอาออกมาให้ดูนะครับ ตัวเจ้าคนขายไอติมนะครับ เขาก็จะทำจากเซลลูลอยด์นะครับ ตัวนี้เป็นงาน Occupy Japan นะครับ ก็จะมีปั๊มด้านหลังนะครับ ว่า Occupy Japan ไม่รู้เห็นหรือเปล่า แสงมันวูบวาบวูบวาบนะครับ body เขาก็จะทำจากเซลลูลอยด์ทั้งหมดนะครับ แขนสามารถขยับได้นะครับ ตัวนี้มือเขาเจาะมาแล้วนะครับ เอาไว้ใส่กับแฮนด์ของตัวรถไอติมนะครับ นี่คือรถไอติมเขานะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ สกรีนว่าไอศครีมนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็เป็นฝาปิดสังกะสีนะครับ ตัวนี้จะทำจากสังกะสีทั้งหมดนะครับ ส่วนตัวคนขายเนี่ยทำจากเซลลูลอยด์ทั้งหมดเหมือนกันนะครับ ก็เป็นงานยุคปี 1950 นะครับ ตัวนี้ก็ตัวคนขายเนี่ยก็จะนั่งลงไปที่เบาะนะครับ แล้วก็เอาแขนเสียบวับโอเค แขนก็จะเสียบเข้าพอดีนะครับ อันนี้ เดี๋ยวมาดู dimension กันนะครับว่าเขามีขนาดเท่าไหร่นะครับ อันนี้ความยาวนะครับ จากข้างหน้ารถถึงล้อหลังนะครับ <coughs> ประมาณ 3.5 นิ้วนะครับ หน้ารถถึงหลังรถนะครับ 3.5 นิ้ว ส่วนความสูงนะครับ ประมาณ 4.2 4.3 นะครับ ความสูงนะครับ 4.2 4.3 นิ้วนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะมีที่ไขลาน built-in นะครับ อยู่ด้านข้างของรถไอติมนะครับ นี่ก็ไขนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ด้านบนนะครับ ว่ามันเล่นยังไงนะครับ มันก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าลานจะหมดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของเล่นสังกะสีไขลานอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่เป็นงานกล่องแล้วหายากนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นกล่องกระดาษแบบนี้ก็ตามนะครับ ผมบอกเลยว่ามันเจอยากนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่ามันเจอไม่ง่ายนะครับ เห็นคุณอาจจะเห็นว่ามันเป็นกล่อง กระดาษ ดูไม่มีค่านะครับ แต่พวกนี้หายากนะครับ ไม่เจอง่ายๆนะครับ งานกล่องก็สนนราคาตัวนี้นะครับ ถ้างานกล่องเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก 150 เหรียญนะครับ ขึ้นไปนะครับ ถึงประมาณสัก 200 ไม่เกิน 220 นะครับตามความคิดของผมนะครับ ที่เป็นราคาที่ซื้อได้นะครับ ก็ อยากทราบว่าเท่าไหร่ก็กลมๆก็เอา 40 คูณไปเลยนะครับ ว่ามันออกมาเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นงานที่น่าเก็บอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยเห็นเลยครับ มันจะเจอน้อยลงเรื่อยๆนะครับ ผมบอกเลยว่างานกล่องจะเจอน้อยลงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ ผมไม่รู้ว่าอ่ะข้างหลังมันน่าจะเห็นอยู่นะ กล้องมันโฟกัสไม่ค่อย ชัดเท่าไหร่นะครับ ก็ เป็น ข้อมูลคร่าวๆนะครับสำหรับเจ้า Ice-Cream Vendor ตัวนี้นะครับ ก็เป็นงาน ญี่ปุ่นยุคปี 1950 นะครับ ก็ วันนี้ EP ที่ 52 ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ ท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับ ไปเจอใน YouTube นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับใน Channel YouTube นะครับ ผมมี Channel ใน YouTube ชื่อ TinToyThailand นะครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับ ในนั้นมีคลิปประมาณ 700 คลิปขึ้นไปแล้วครับ ตอนนี้น่าจะราวๆ740 เลยนะครับ ผมอัพตอนนี้ไม่ได้ดูเลยนะครับ อัพอย่างเดียว ก็ เข้าไปชมได้นะครับสำหรับคลิปของเล่นสังกะสีต่างๆ ที่ผมมีอยู่นะครับ ก็ท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับของเล่นสังกะสีนะครับ ก็ inbox สอบถามส่วนตัวกับผมได้นะครับใน Facebook หรือว่าจะติดต่อผมทางเพจร้านนะครับ Tin and Toy นะครับ ก็ สนใจก็มาดูสินค้าที่ร้านได้นะครับ ร้านผมอยู่ที่ตึกแดงนะครับ บางซื่อจังชั่นนะครับ อยู่ใกล้ๆสวนจตุจักรนะครับ ตรงข้าม สวนจตุจักรนะครับ ก็ติดๆกับอตกเหมือนกันนะครับ หาไม่ยากครับ ก็โอเคครับ วันนี้ EP ที่ 52 ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ